กองกำลังติดอาวุธเหล่านี้นะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน เพราะฉะนั้นอิหร่านต้องรับผิดชอบต่อการโจมตีกองกำลังสหรัฐอย่างต่อเนื่อง และเหล่านั้นอาจจะต้องมีการตอบสนองในเวลาและสถานที่ที่เราเลือกครับ ประธานาธิบดีและตัวของเขานั้นจะไม่ยอมให้เหตุการณ์แบบนี้นะครับมันเกิดขึ้นอีก เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะมีมาตรการที่มีความจำเป็นทั้งหมดนะครับในการเข้ามาปกป้องฐานทัพสหรัฐ ทหารสหรัฐและผลประโยชน์ของสหรัฐครับ นักรบที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านที่มีถิ่นฐานอยู่ในซีเรียครับในช่วงเวลานี้รู้สึกว่ามีความหวั่นเกรง ว่าอเมริกานั้นจะมีการเปิดฉากเอาคืนนะครับ พวกเขาเนี่ย จึงได้มีการอพยพออกจากสถานที่ตั้งนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ความร้อนแรงที่มันเกิดขึ้นในเขตของตะวันออกกลาง สถานการณ์ตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าอาจจะเป็นการจุดประกายให้อเมริกาจะต้องขยายวงของการโจมตีเพิ่มมากขึ้นครับ ก็เป็นผลพวงมาจากว่า ฐานสหรัฐนะครับประมาณ 3 นายเนี่ยต้องโดนจัดการ อีก 20 รายจากการโจมตีที่มาจากโดรน แบบหนึ่ง ก็พุ่งเป้าครับไปโจมตีฐานทัพสหรัฐ ที่ประจำการอยู่ในจอร์แดน แล้วมันก็มีพรมแดนติดกับประเทศซีเรีย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมา นี่ก็เป็นคำแถลงที่มาจากกองบัญชาการกลางในเขตของตะวันออกกลาง หรือที่เราเรียกว่าเซนคอม ท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์ครั้งนี้เราเรียกว่ามันเป็นเหตุการณ์เซอร์ไพรส์ แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกนะครับที่ ฐานทัพสหรัฐเนี่ยในจอร์แดนมันถูกโจมตี เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นครับสัปดาห์หรือว่าเดือนก่อน มันไม่มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น ส่วนใหญ่แล้วครับฐานทัพสหรัฐในซีเรีย แล้วก็ที่อิรักมันจะตกเป็นเป้าการโจมตีที่มาจากกลุ่มนักรบ ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน ก็จะมีการพุ่งเป้านะครับ การใช้โดรนขีปนาวุธเข้ามาโจมตี แล้วมันก็ต้องได้รับผลกระทบอย่างมากมาย แต่มาในคราวนี้ครับวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมา มันมีเรื่องของโดรนนะครับ ก็พุ่งเป้ามาเล่นงานฐานทัพสหรัฐในจอร์แดน ก็เลยบอกว่ามันเป็นครั้งแรกไงฮะ เพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วมันก็เกิดขึ้นในขณะที่อิสราเอลนั้นก็ยังคงเปิดปฏิบัติการทางทหาร ในเขตของฉนวนกาซาครับ ก็ปะทุกันมาตั้งแต่ในวันที่ 7 ตุลาคม เดือนนี้ก็เดือนมกราคม ก็ยังไม่มีท่าทีว่า ความร้อนแรงที่มันเกิดขึ้นในเขตของตะวันออกกลางนั้นมันจะสงบเงียบลงไป ในขณะที่ในเขตของทะเลแดงและก็ที่อ่าวเอเดนนั้นก็ยังคงมีความปะทุกันครับระหว่างกลุ่มนักรบฮูตี กับกองกำลังพันธมิตรที่นำโดยอเมริกาก็จะเน้นเรื่องของทางเรือ เหตุการณ์ครั้งนี้มันก็เลยทำให้ประธานาธิบดีโจไบเดนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลอยออสตินครับ รู้สึกโกรธเคืองมากครับต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ และได้มีการพุ่งเป้าไปเลยนะครับว่ากลุ่มติดอาวุธเหล่านี้ครับที่มีการเข้ามาโจมตีฐานสหรัฐเนี่ยนะฮะ ล้วนแล้วแต่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน แล้วก็ดูเหมือนว่าอเมริกาณขณะนี้ครับพวกเขาเนี่ยต้องการจะโยนความผิดให้อิหร่านรับผิดชอบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการกระทำอะไรก็ตามแต่ครับของกลุ่มนักรบเหล่านี้กลุ่มย่อยกลุ่มใหญ่แค่ไหนก็ตามแต่อิหร่านก็ต้องมีความรับผิดชอบ ทีนี้หน่วยเซนคอมนั้นก็ยังไม่ได้มีการออกมาระบุอย่างชัดเจนนะครับว่ากลุ่มนักรบสาขาไหน มีการปล่อยโดรนเข้ามาโจมตี แล้วก็ยังรวมถึงไม่ได้มีการออกมาระบุนะครับว่า ฐานสหรัฐเนี่ยประจำการอยู่ในหน่วยไหน มีเพียงแต่ต้องการจะบอกว่า มันเป็นฝีมือของกลุ่มติดอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านอย่างแน่นอน เพราะว่าเหตุการณ์ในวันนั้นนะฮะกลุ่มติดอาวุธเหล่านี้นะครับได้พุ่งเป้ามาโจมตีฐานทัพสหรัฐ3แห่งฮะโดยเฉพาะที่ซีเรีย ก็จะมีฐานทัพอันทาม แล้วก็ฐานทัพเรือในฝั่งของอิสราเอลนะครับไปยังท่าเรือไฮฟา แต่มันก็มีเสียงสะท้อนตามมาครับว่ากลุ่มติดอาวุธเหล่านี้นะครับพวกเขาเนี่ยได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็น ยืนยันว่าพวกเขายังคงเดินหน้าครับที่จะมาเล่นงานกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งมันก็หมายถึงอเมริกานะครับก็พร้อมที่จะบอกว่าพวกเขาจะทำการโจมตีเพิ่มเติมอีกครับท่านผู้ชม การโจมตีในจอร์แดนตรงนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือน hub เป็นเหมือน junction ในฝั่งของอเมริกา พื้นที่ในจอร์แดนนี้เรียกว่าเป็นสถานที่ในการขนถ่ายระบบโลจิสติกขนาดเล็กนะครับในการที่จะป้อนสิ่งของต่างๆเข้าไปยังพื้นที่ของฐานทัพใหญ่ เราจึงเรียกว่าเป็น Tower 22 นะครับที่อเมริกาเนี่ยเขาเรียกกัน เขาก็จะมีการป้อนเรื่องของซัพพลายเออร์อะไรต่างๆนะครับไปยังที่ฐานทัพอันทามในประเทศซีเรีย ซึ่งมันก็มีระยะห่าง มาทางทิศใต้ประมาณ 12 ไมล์ ก็ถือว่าไม่ได้ไกลมากครับแต่ว่ากองทหารที่อเมริกาเข้าไปประจำการในเขตนี้นะฮะโดยเฉพาะที่จอร์แดนเนี่ยนะฮะอเมริกาเขาก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นหน่วยรบนะ มันเป็นเพียงหน่วยที่ใช้สำหรับการให้คำปรึกษา หรือว่าให้ความช่วยเหลือสำหรับกองกำลังของจอร์แดน ในการเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ครับ เพราะฉะนั้นหน่วยงานตรงนี้นะครับก็จะตั้งอยู่บริเวณพรมแดนฮะระหว่างจอร์แดนเนี่ย แต่ว่าหน่วยงานตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยที่จะเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนกันมากสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่ากำลังพลเหล่านี้ก็จะประกอบไปด้วยครับ หน่วยวิศวกรรมก็น่าจะเป็นทหารช่าง หรือว่าหน่วยบินทางทหาร แล้วก็หน่วยขนส่งนะครับ รวมถึงฝ่ายความมั่นคงก็จะมาประจำการอยู่ที่นี่ครับ ทีนี้จำนวนทหารที่ได้รับบาดเจ็บนั้นจริงๆ แล้วตัวเลขเบื้องต้นนะครับมันคือ 20 แต่ในความเป็นจริงอาจจะมากกว่านี้ครับ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับ การกระทำครั้งนี้ อเมริกาเองเขาก็รู้สึกขุ่นมัวใจนะครับที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้น ต่อฐานทัพอย่างนี้ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับก็มีประเด็นหนึ่งก็คือว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยนะฮะทำไมมันจึงเกิดความล้มเหลว ไม่สามารถที่จะทำการสกัดกั้นโดรนได้ แล้วการโจมตีครั้งนี้ก็เรียกว่ามันเป็นการโจมตีครั้งแรกครับสำหรับ รหัส Tower 22 แล้วก็ยังรวมถึงกองกำลังผสมที่ได้มีการถูกจัดตั้งขึ้นมาครับตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ก็มาทำงานร่วมกับกองกำลังของจอร์แดน ซึ่งก็มีหน้าที่ให้คำแนะนำ ให้ความช่วยเหลือกับภารกิจต่างๆ ก็มีข้อสังเกตนะครับว่าโดยปกติแล้วครับอเมริกาเนี่ยก็จะส่งทหารประมาณสัก 3,000 นาย มาประจำการบนดินแดนของจอร์แดน แล้วก็กล่าวเสริมว่า กองกำลังติดอาวุธนะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านนั้น พวกเขาได้มีโอกาสมาโจมตีฐานทัพสหรัฐในอิรักมากกว่า 60 ครั้งแล้วครับ แล้วก็โจมตีฐานสหรัฐในซีเรียมากกว่า 90 ครั้ง มีทั้งโดรน ทั้งจรวดปืนคอขีปนาวุธผสมผสานกันมาเลยครับ รวมถึงเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็คือการโจมตีครั้งใหญ่ด้วยขีปนาวุธ ที่มีการผลิตในอิหร่าน ก็พุ่งเป้ามาโจมตีฐานทัพอันอันซาสในประเทศอิรัก เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมานี่เองครับ ถือว่ามันเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ แล้วก็การโจมตีก่อนหน้านี้ครับมันก็ทำให้บุคลากรทางฐานสหรัฐ หรือว่าผู้รับเหมาก็ต้องได้รับบาดเจ็บไป ครับมันก็ได้รับผลกระทบทางสมองด้วยครับ จนทำให้ณขณะนี้ครับมันก็มีการเข้ามาหารือกันแบบฉุกเฉิน ก็จะประกอบไปด้วยครับประธานาธิบดีโจไบเดน รองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสก็มีการเข้ามาฟังบรรยายสรุป จากทีมความมั่นคงนะครับในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เอง จากนายแจ็คซีริแวนครับที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับนายแอนโทนี บลิงเคนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกรอยออสตินรวมถึงผู้อำนวยการข่าวกรองครับ CQ Brown รวมถึงรองหัวหน้าที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงแห่งชาติครับยังรวมถึงเจ้าที่รายอื่นๆนะครับก็ได้มีการเข้ามาถกปัญหากัน ทางฝั่งของรอยออสตินเนี่ยนะฮะได้มีการมากล่าวแถลงการ เป็นส่วนตัวของเขานะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาโกรธเคืองมาก แสดงความเสียใจต่อทหารสหรัฐแล้วก็ยังรวมถึงทหารสหรัฐรายอื่นๆนะครับที่ต้องได้รับผลกระทบต่อการโจมตีครั้งนี้ จึงได้มีการพุ่งเป้าไปว่ากองกำลังติดอาวุธเหล่านี้นะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านเพราะฉะนั้นอิหร่านต้องรับผิดชอบต่อการโจมตีกองกำลังสหรัฐอย่างต่อเนื่อง และเหล่านั้นอาจจะต้องมีการตอบสนองในเวลาและสถานที่ที่เราเลือกครับประธานาธิบดี และตัวของเขานั้นจะไม่ยอมให้เหตุการณ์แบบนี้นะครับมันเกิดขึ้นอีก เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะมีมาตรการที่มีความจำเป็นทั้งหมดนะครับในการเข้ามาปกป้องฐานทัพสหรัฐทหารสหรัฐและผลประโยชน์ของสหรัฐครับ นักรบที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านที่มีถิ่นฐานอยู่ในซีเรียครับในช่วงเวลานี้รู้สึกว่ามีความหวั่นเกรง ว่าอเมริกานั้นจะมีการเปิดฉากเอาคืนนะครับพวกเขาเนี่ย จึงได้มีการอพยพออกจากสถานที่ตั้งนะฮะ
อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับ